ต่อไปนะคะที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จัดงาน MFU Coffee Fest 2025 หนุนยกระดับอุตสาหกรรมกาแฟไทยสู่ความยั่งยืน ที่โรงแรมแสนโฮเทลจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิด MFU Coffee Fest 2025 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มีนาคมนี้ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของกาแฟอาราบิก้าด้วยการใช้นวัตกรรม รวมถึงการบูรณาการองค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย ไปใช้ในการพัฒนาและยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ในกลุ่มของพืชกาแฟอาราบิก้า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน 2 ซึ่งมีปริมาณการเพาะปลูกสูงสุดในประเทศไทย โดยมีอาจารย์สรุตนันท์โสภนิก ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง พร้อมคณะผู้บริหารส่วนราชการเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการประชุมวิชาการในหัวข้อทิศทางการวิจัยกาแฟไทยสู่ความยั่งยืน การเสวนาโดยผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อต่างๆ เช่นการจัดการแปลงสายพันธุ์และเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์กาแฟ รวมไปถึงทิศทางตลาดของกาแฟ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่น่าสนใจ เช่นการผสมน้ำหอม เทียนหอมกาแฟและ body oil การทำคราฟต์โซดาจากเปลือกเชอรี่กาแฟ การวิเคราะห์รสชาติและกลิ่นของกาแฟสายพันธุ์ต่างๆ การแข่งขันดริปกาแฟ และบูธแสดงสินค้าจากผู้ประกอบการกาแฟโกโก้และชาค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าแนวโน้มของธุรกิจกาแฟในปัจจุบัน พบว่าตลาดในประเทศไทยมีแนวโน้มบริโภคกาแฟเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงร้อยละ 5-7 ต่อปี ซึ่งถือเป็นโอกาสทางธุรกิจที่สำคัญ นอกจากนี้การขยายพื้นที่ปลูกกาแฟยังช่วยลดปัญหาการเผาป่า ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดหมอกควันไฟป่า เนื่องจากการปลูกกาแฟนิยมปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ และยังเป็นการสร้างงานให้กับชุมชนอีกด้วย
ค่ะพูดถึงกา